สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยออโต้วิทช่องสำหรับคนรักรถมอเตอร์ไซค์และสายซิ่งทุกคนใครที่ชอบอัปเดตรถใหม่รีวิวจัดเต็มต้องกดติดตามไว้เลยนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับหนึ่งในสกูตเตอร์พรีเมียมที่ได้รับความนิยมอย่างมากในบ้านเรา กับเจ้า Honda PCX 160 รุ่นล่าสุดปี 2025 ครับมาดูกันว่าทำไมคันนี้ถึงขายดีสุดๆ และมีอะไรที่น่าสนใจบ้างบอกเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดา Honda PCX 160 คือรถมอเตอร์ไซค์ออโตเมติกพรีเมียมจากค่าย Honda ที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในเมืองแบบหรูหราและสะดวกสบาย ดีไซน์ของมันยังคงเอกลักษณ์ความโฉบเฉี่ยวและล้ำสมัยเหมือนเดิม แต่มีการปรับเส้นสายตัวถังให้ดูกว้างขึ้นและสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้ามาแบบ Full LED พร้อมไฟ DRL เส้นคมๆ ให้ความรู้สึกเหมือนรถยุโรป มีช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ถึง 30 ลิตร ใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้สบายๆ และยังมีช่องชาร์จ USB Type C มาให้ใช้งานด้วยเบาะนั่งกว้างนั่งสบายทั้งคนขี่และคนซ้อน เครื่องยนต์เป็นแบบ ESP บวกขนาด 156.9 cc แบบ 4 วาล์วให้แรงม้าสูงสุดที่ประมาณ 15.8 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 15 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยระบบ V-Matic ขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยม มีระบบ Idling Stop ปิดเครื่องอัตโนมัติเมื่อหยุดนิ่ง ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงในเมือง ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ telescopic ด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่ทำงานร่วมกับล้อแม็กขนาด 14 นิ้ว และยางแบบ tubeless ให้การยึดเกาะที่มั่นใจพร้อมระบบเบรก ABS ที่ล้อหน้าช่วยให้การเบรกมีความปลอดภัยมากขึ้น เรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบ แสดงผลชัดเจนทั้งความเร็วรอบเครื่องระดับน้ำมันระยะทางและระบบเตือนต่างๆ ใช้งานง่ายมาก สำหรับฟีเจอร์พิเศษที่คนไทยชอบมากคือระบบกุญแจรีโมท Smart Key ที่สามารถสตาร์ทรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจจริง ค้นหารถและล็อกรถจากระยะไกลได้เลยมีระบบกันขโมยในตัวด้วย พูดถึงราคากันบ้างครับล่าสุดในปี 2025 Honda PCX 160 มีให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่น คือรุ่น Standard และรุ่น ABS รุ่น Standard ราคาประมาณ 91,900 บาท ส่วนรุ่น ABS ราคาประมาณ 98,400 บาท โดยราคานี้อาจเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยตามแต่ละพื้นที่หรือโปรโมชั่นของดีลเลอร์ สีสันก็มีให้เลือกหลากหลาย เช่นสีแดง สีเทา สีดำ และสีขาว ซึ่งเป็นสียอดนิยมในกลุ่มวัยรุ่นและคนทำงาน ใครที่อยากได้ความหล่อแบบเรียบหรูและประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกัน ต้องบอกว่า PCX 160 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ สรุปแล้ว Honda PCX 160 เป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองได้อย่างลงตัว ทั้งความแรงความนุ่มความปลอดภัยและดีไซน์ที่ดูดีเกินราคามากครับ ใครที่กำลังมองหาสกูตเตอร์ที่ขี่ดี ประหยัดและดูพรีเมียมแบบไม่ต้องแต่งเยอะ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไทยออโต้วิบไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ คลิปหน้าเราจะพาไปดูรุ่นไหนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ หากคุณต้องการเพิ่มเสียงพากย์หรือแนะนำให้มี footage แบบไหนใส่ในแต่ละช่วง บอกได้เลยนะครับ